บุฟเฟ่เนื้อเริ่มต้นแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า แถมฟรีไอติม Haagen-Dazs ทั้งหมดนี้เขารวมเครื่องดื่มแล้วและไม่จำกัดเวลาด้วย บอกเลยว่าเนื้อจัดหนักจัดเต็มมากทุกคน วันนี้ผมอยู่ที่ร้าน LIZA CNX นะครับมาเป็นรอบที่ สอง แล้วใจเนื้อร้านนี้เป็นพิเศษเพราะเนื้อร้านนี้เขานำเข้าจากออสเตรเลียทั้งหมด
ติด
มีทั้งแบบขุนด้วยหญ้าและขุนด้วยธัญพืชใส่เนื้อมาร้านนี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
ใคร
และยังมีเนื้อแกะนำเข้าจากออสเตรเลีย และลิ้นวัวนำเข้าจากอาร์เจนตินาที่ร้านเขาใช้เนื้อเกรด Young Prime คือเนื้อที่มาจากวัวอายุไม่เกิน สาม ปี เนื้อเขาจะมีความนุ่มและรสชาติของเนื้อละมุน เพราะมาจากวัวหนุ่มสาวที่ยังสร้างกล้ามเนื้อได้ไม่เต็มที่ทำให้โครงสร้างเนื้อเยื่อยังไม่แข็งแรงมาก เนื้อจะมีความนุ่มละมุนฉ่ำไม่เหนียวเลย แนะนำให้ปิ้งแล้วจิ้มน้ำจิ้มทานตอนร้อนๆบอกเลยว่าโคตรฟิน ที่ร้านเขามีน้ำจิ้มให้เลือกได้ถึง สี่ แบบ ใครชอบทานเนื้อวากิวเนื้อ Black Angus ที่ร้านเขาก็มีนะครับ ถ้าจะมองหาร้านบุฟเฟ่เนื้อในเชียงใหม่ผมบอกเลยว่าร้านนี้คือหนึ่งในใจผมเลย เนื้อย่างร้อนๆโปะบนข้าวผัดกระเทียมราดด้วยซอสบอกเลยว่าโคตรอร่อย ใครยังไม่เคยทานเนื้อแกะนำเข้าจากออสเตรเลียผมอยากให้ทุกคนได้มาลองเขาจะมีกลิ่นและรสชาติเฉพาะตัว เนื้อคือนุ่มละมุนฟินมากๆทุกคน ร้านนี้เขาแถมฟรีไอศครีม Haagen-Dazs เป็นไอติมที่ texture มีความกรุบรสชาติอร่อยเวอร์ ในบุฟเฟ่ยังสามารถสั่งของทานเล่นอื่นๆกินกันได้แบบไม่อั้น ร้าน LIZA CNX เปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มครึ่งอยู่ตรงสิริมังคลาจารย์ซอยหนึ่งมีที่จอดรถกว้างขวางใส่เนื้อไปลองกันนะครับ